เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายเก้าอี้ ของฮ่องเต้นะครับนี้ เป็น เก้าอี้มังกรของฮ่องเต้นะครับนี่
风中柳丝树拦腰，几点水飞。
เป็นต้นไม้ มังกรเก้าหัวห้าร้อยปีนะครับอันนี้ ครับเป็นทั้งหมดห้าร้อยปีครับนี่ฮะ เนี่ยฮะมีป้ายอยู่ เป็นมังกรเก้าหัวห้าร้อยปีเดี๋ยวดูมุมนี้ดีกว่า เนี่ยฮะ มังกรเก้าหัวห้าร้อยปี ดูรูป ต้นเป็นอย่างนี้ต้นเป็นอย่างนี้ ยาวอย่างนี้ <laughs> ห้าร้อยปีอยู่นานกว่าคนอีกนะ ห้าชั่วอายุคน สวัสดีครับเรามาอีกประตูหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นฐานเล็ก เป็นเทียนฐานอันเล็กเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน กันอีก <laughs> เหนื่อยเว้ย ครับเราจะเข้าไปที่ป้ายนี้นะครับ The Echo Wall แปลว่าแปลว่าอะไรไปแปลกันเองแล้วกัน นี่เข้ามาด้านในครับเป็นเทียนฐานอันเล็กอันนี้เป็นขนาดย่อ ย่อจากฐานใหญ่ตะกี้ เป็นเทียนจิ๋วอันนี้ <laughs> มีเทียนจิ๋วกับเทียนใหญ่ <laughs> ยุ่งไตหา โอเค นี่ครับ เป็นอันเล็กอันนี้เป็นขนาดเล็ก โอเค มาเจออีกอันหนึ่งแล้วนะครับเป็นเทียนเล็ก อันนี้เป็นฐานเล็กเทียนฐานแบบเล็กแบบจิ๋ว ส่วนแบบใหญ่อยู่ตรงนู้น
谁能力抗劲风？为何良木折腰？柳谁却可轻卸掉？